นำตัว แต่ว่าคุยกับพี่ยุ้ยมาตั้งตั้งนานแล้วเนาะเดี๋ยวตอนแนะนำตัวให้บอกชื่อกับมาสุดีกว่า เราชื่ออะไร โอเคไหมเนี่ยดูดิหุยหล่อๆแบบเนี้ยตั้งตั้งใจฟังกันอยู่เอาแล้วใจจะละลาย
นี่ตั้งใจตั้งใจฟังจริงๆนะเนี่ย
ดูเสียงหัวใจนะคะ
ชื่ออะไรครับ
เอาฝั่งไหนก่อนดีคะมาสุคะเอาฝั่งไหนก่อน
อ่ะจากซ้ายก่อนก็ได้
ฝั่งนี้นะโอเคอ่ะเดี๋ยวส่งมาให้เพื่อนนะชื่ออะไรคะนู่นขยับมาด้านหน้าลูกอยู่มาด้านหน้าอ่ะมองหน้ามองหน้ามองหน้า
จ้องตาจ้องตาจ้องตาชื่ออะไรครับ
มองหน้ามองหน้า เขาถามว่าชื่ออะไรเขาชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรคะ
ชื่อบิวค่ะ
ชื่อบิว
ชื่อบิวฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นผู้สาวที่ไหนครับ ใช่เมืองนี้หรือเปล่า นี
เอ๊
่
คนแรกนะน้องบิวนะครับมาสู่โอเค
คนแรก ครับผม
คนแรกน้องบิว คนที่สองอ่ะ <laughs> คนนี้ก่อนอ่ะขยับด้านหน้า มองหน้ามองหน้าพี่มาสุ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องไข่ดาวค่ะ
น้องไข่ดาวโอ้โห โอเค โอเค
ปกติชอบกินไข่ดาวไหม
เพิ่งกินเมื่อเช้า
โอ้
อันนี้พูดจริง เพิ่งกินไข่ดาวเมื่อเช้า
นี่เนื้อคู่หรือเปล่า
จริงไปไปร้านไปร้านกินร้านไข่กระทะมา
ว้าว
มื้อเช้า โอเคครับผม
อ่ะต่อมาค่ะ
ชื่ออะไร อันนี้
อุ้ย
โอ้โห
สู้นะ
สัมภาษณ์ได้ถึงเขาล่างครับ
เธอคนนี้สู้มาก
ชื่ออะไรครับ
อุ๊ยอุ๊ย
ชื่อพลอยค่ะ
อะไรนะฮะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพลอยค่ะ
อ๋อโอเคจริงๆก็มีไมค์กันเนาะ แต่ว่ากระซิบเป็นใกล้มาก
ใช่ใช่ต้องใกล้ๆใช่ไหม
น้องพลอย โอเคครับ
น้องพลอย
บุรีรัมย์เหมือนกัน
บุรีรัมย์ค่ะ
โอเค
อ่ะน้องพลอย อ่ะขยับมาด้านหน้าลูกนู่นนู่นมองมองพี่มาสุมองพี่มาสุอุ้ยเขินอ่ะมองอ่า
อ่าครับ ชื่ออะไรครับ
นานาค่ะ
นานาอ่านานาทำงานอยู่ที่ไหนครับอ๋อไม่ใช่ เรียนอยู่ที่ไหนครับผม
เอ่อลงเรียนอยู่กรุงเทพค่ะ
เอ้า
อุ้ยมา
แล้วนี่
เป็นคนที่นี่แต่ไปกรุงเทพ
อ๋อไปกราบ
อ๋อ
เรียนไปกราบ โอเค
ก็คือตอนเช้าอ่ะก่อนไปเรียนก็คือไปจากนี่เลยไปเรียน
ยอด อ๋อ ถ้าอย่างนั้นตื่นตีสาม ถึงบ้านประมาณห้าทุ่ม
ไป ไกลไปไกลไป
โอเคครับน้องนานาครับ
ณนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับนานา
ณนาโอเค
สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องไอซ์ค่ะ
น้องอาย มาด้วยกันหรือเปล่า อ๋อไม่ได้มาด้วยกัน เป็นคนที่นี่
ค่ะ
ใช่ไหมน้องไอายต้องขี้อายแน่เลยอะแต่ไม่แน่นะเห็นแบบขี้อายแบบนี้นี่ชนะนะเล่นเกมนี่เก่งหลายคนนะ
น้องไอน้องไอ
โอเค
โอเคสวัสดีค่ะ
อุ้ยอัน
ไม่ใช่ เอาอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนะโอเคเดี๋ยวพี่ทวนอีกรอบหนึ่งน้องบิวน้องไข่ดาว
อ่า
น้องพลอย
พลอยน้องนานา
น้องนานาแล้วก็น้อง
ไอซ์
น้องไอซ์โอเคเกมของเราวันนี้ครับมาสู่มีอยู่ว่าเราจะมาตามล่าหาคนที่ปอดใหญ่
ปอดนะ
เป็นหมอทองแท้มีมีดมาไหมคะวันนี้ผ่าเลยได้ไหมคะ
อุ้ย ได้ดูด้วยเหรอ
อุ้ยแฟนคลับอยู่แล้วไหนใครดูหมอใครดูบ้าง
มี มีมีมีใครใครดูเรื่องหมอหมอหลวงบ้าง
หมอหลวงหมอหลวง
อุ้ยจริงเหรอ โอ้กราบครับกราบ ครับ ขอบคุณมากครับ
คนดูกันเต็มเลยจ้ะพ่อ
ขอบคุณมากเลยครับ ผมผมเล่นเป็นใครฮะหมอหลวง เฮ้ยดูจริง
โอ้ย
ตกตกใจนะเนี่ย
นี่หมอทองแท้และนี่หมอฝอยทองเคยเห็นไหมคะไม่ใช่
<laughs>
อร่อยเลย
ขอบคุณมากโอ้โหแบบว่า
โอ้ยตัวจริงหล่อไหมคะ หล่อมาก
ถ้ารู้ว่าดูขนาดนี้จริงๆผมน่าจะนุ่งโจงมานะโจงกระเบนแบบว่าเป็นหมอทองแท้โอ้ถ้ารู้ว่าดูกันนี่จะใส่มาแล้ว
โหยแฟนคลับเยอะบอกแล้ววันนี้อ่ะวิธีบอกแล้วอยู่กับหมอทองแท้เราก็ต้องมาพิสูจน์อะไรในร่างกายแต่ปอดเนี่ยกรีดไม่ได้นะไม่ได้
ฮะ
เราจะพิสูจน์ด้วยการที่ใครลากเสียงได้ยา
โอ้อันนี้ถึงถึงถึงหน้าห้างแล้วครับผมเดี๋ยวดึงดึงกลับมาก่อนดึงกลับมาก่อน
ว แบบนี้ได้ไหม
ลากเสียงยาว
ใช่ครับ
และคำว่าอะไรครับ
ซาบีนา
ซาบีนายาว
อ่า
อ่าโอเคพอจะ get แล้ว
เด็กๆ get ไหมมาสู่ get แล้วนะเด็กๆ
get ไหมครับ
get ไหม
แล้วเดี๋ยวตัวอย่างเราจะอย่างนี้เราจะพูดคำว่าซาบีนาแต่อันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง
ค่ะ
พี่ขอเนี่ยอย่างอย่างอย่างต่ำเนี่ยลากแบบเนี้ยนะ
อุ้ย สักกี่กี่ชั่วโมง
เอาแบบเอาไม่ต้องเยอะขนาดนั้นเอาแบบว่าประมาณเจ็ดนาทีพอ
โอ้
อ๋อ ก็เหมือนกันเหรอ
มาสู่ขนาดนั้นนี่ไปว่ายน้ำแล้วนะดำน้ำ
อ๋อ ขอโทษครับผม
เอาแบบนี้นะเดี๋ยวพี่จะมีไมค์เอาไม้เอาไม้มาก่อนได้ครับไม้นี่ไม้นี่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ส่งทีละคนแต่ว่าเดี๋ยวให้มาสุเป็นคนส่งไม้
ได้
อ่า เดี๋ยวเราจะมีการแบบว่าจับเวลา เดี๋ยวเอาแบบนี้มาสุครับจะเริ่มต้นจากฝั่งของน้องบิวหรือน้องไอซ์
ครับผม ให้เริ่มจากฝั่งขวาก่อนดีกว่าเพราะสังเกตนะหลายครั้งเวลาเป็นการแข่งเกมที่แบบลากเสียงเนี่ยคนหลังๆได้เปรียบ
อ้าว จริงเหรอ
จริงๆเพราะว่าคนหลังๆจะเห็นคนแรกๆมาแล้วว่าประมาณไหนเราจะแบบ
อ่ะฮะ อ่ะ
ปึ๊บ
อ๋อ speed ได้มากกว่าใช่ไหม
ปึ๊บ มันจะฮึบขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้น
อ่ะ เอาแบบนี้เป็นน้องไอซ์ก่อน
น้องไอซ์ก่อน
เดี๋ยวให้มาสุเป็นคนถือไมค์ดีกว่ามาสุครับมาสุจะแบบว่าลีลาท่าทางได้หมดนะฟรีสไตล์เลยน้องไอซ์ขยับมาด้านหน้าได้ไหมคะเอาตรงกลางเลยอ่ะตรงกลางตรงกลางลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางกระบะนี้
ได้ เรียนเชิญน้องไอซ์ครับ อ่า เดี๋ยวทวน
อ่ะโอเค
ทวนทวนกันก่อนน้องไอซ์ว่าประโยคที่ต้องพูดคือว่าคำว่าอะไรนะครับ
รักพี่มาสุเฮ้ยไม่ใช่
เอ้ย รักพี่มาสุนี่คือวิ
โอ๊ยเสียงดังไปหน่อย
น่าจะลากได้แค่วิเดียว นะฮะโอเคครับน้องไอซ์จะถือไมค์เลยครับ
ซาบีน่านะลูก
ซาบีนา
ไม่อันนี้เป็นคำนี้นะอ่าคำนี้คำนี้อ่าคำนี้คำนี้คำนี้
เป็นคำนี้เป็นคำนี้เป็นคำนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมทีมจับเวลา เขาตั้งตัวพร้อมไหมครับ
เวลาพร้อมนะเวลาพร้อมเวลาพร้อมอย่าลืมจดเวลาให้ด้วยนะครับ
อ่าโอเคฮะ
อ๋อบอกเลยก็ได้ โอเคพร้อมนะน้องไอซ์
พร้อมไหมครับ
จับไมค์ให้มั่น สูดหายใจลึกๆฮึบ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 พร้อมแล้วซาบีน่า
ซา ซาบี
หนึ่ง สองสามไป
นา
เอ๊ะ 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 โอ้โห
เก้า
โอ้โห
สิบ
โอ้โห
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้า
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
หก
โอ้โห
เจ็ดสิบแปด
มาแล้วอ่ะโอ้โห เขามีลูกคอ
ยอดครับ เดี๋ยวถ้าเกิดข้างหลังสี่คนก็เชิญกลับบ้านได้เลยนะครับขอบคุณครับอ๋อ
เอ้ยเราเล่นเราเล่นลูกเราเล่น
รับมุกด้วยโอ้โห
มาสู่เห็นไหมเมื่อกี้ลูกคออ่ะ
โอเค กี่ กี่วิฮะกี่วิ
กี่วิกี่วิ สิบสี่วินาที
สิบสี่วิ
บอกกันไปเลยได้รู้กันไปเลยสิบสี่วินาที
อ่า สิบสี่วินาที
ฮ่า
ส่งตัวเล็กอีกคนมาดีกว่าอ่า
เอาล่ะ เมื่อกี้น้องไอ้นะเขามีลูกคอนะเออเออเออ
เออ
ก็ต่อมาน้อง
นาน่ะโอเค
นานา นานาเออนานาเปลี่ยนชื่อให้น้องกันนะนานาจ๋า
นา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 
มองหน้ามองหน้าพี่มาสุสู้ไม่สู้
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวพี่เป็นพลังให้ พร้อมนะ
นานาพร้อมนะ
สาม
ฮึบ ฮึบ
สอง
ฮึบ
หนึ่ง
ฮึบ
ซาบีนา
เฮ
สอง้
โอ้โห โอ้โห
ห้า
เอาแล้ว
หก
มาแล้วมาแล้วไปอีกลูกเอาให้ยาวอย่าได้ยอมอย่างยาวแม่เจ้าชัดเลยชัดเลยชัดเลยว่าเมื่อกี้นี้กินอะไรมาติดฟันอยู่ตอนเนี้ย
เอ้า น้องก็สะดุดเลย
ไม่ไม่ไงพอหันมาเฮ้ยชัดเลยอ่ะ
แต่
ยาวนะ
แต่
ยาวนะ
ชนะไปเรียบร้อย
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
เอาดีๆ
นั่นไง
เท่าไหร่อายุน้องตอนแรก สิบเจ็ดวินาที
สิบเจ็ด โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเศร้าไปนะ
หนูมีของมีของลูกมีของ
มีของรางวัลปลอบใจนะฮะแต่นี่แหละตัวแทนแห่งชาวบุรีรัมย์มาแล้ว
เอาละ คนเนี้ยขอตอนเดินออกมาโยกมาได้ไหมลูก
ดูจากหน่วยก้าน อ่า
ตอนเดินมาตรงเนี้ยโยกได้ไหมลูก
อ่าขอเพลงหน่อยครับ
อ่าเฮ้ เฮ้ เฮ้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 เดินมาเลยอ่ะเฮ้
โอ้โห
เฮ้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 เอวเอว
อันนี้ประ ประกวดมิสหรือเปล่าเนี่ย โอเค
โอ้โห น้องพลอย สิบเจ็ดวิมากสุดตอนนี้ หนูคิดว่าหนูสู้ไหมลูกหนูมองหน้ามาสุ
ไม่สู้ค่ะ
อ้าว
สู้ค่ะสู้
ต่ำๆเท่าไหร่คิดว่าอย่างน้อยๆเท่าไหร่
เอ่อ เอาสักห้าสิบดีไหมคะ
เฮ้ยโอ้โห ถ้าได้นี่ขนพี่กลับบ้านไปเลยห้าสิบนะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมนะพร้อมนะน้องพลอยพร้อมนะ
พร้อมนะครับ
ฮึบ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 มาสู่ครับเดี๋ยวมาสู่ให้สัญญาณนะครับ
โอเคครับ
ครับผมฮึบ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 
หนึ่ง
ฮึบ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 
สอง
ฮึบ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 ไป
สามไปครับ
ซาบีนา
ว้าวโอ้โห โอ้โหมีหลับตา ตั้งสมาธิโอ้โห อามีเดินอามีเดินอ่าดูเอวเธอด้วยโอ้โหชัดเลยชัดเลย
ผมเดานะ สิบสองใช่ไหม สิบเฮ้ยสิบหกว้าว
เอ้ยสิ มาสุครับคนเนี้ยไม่เน้นยาวเน้นลีลา
แต่ก็ยัง เน้นลีลา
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 เขินค่ะเขินเลยทำได้หรอเขิน
ดี เขินใช่ไหมอ๋อ
เน้นเน้นสร้างชื่อเออ
อ่าเน้นเน้นเป็นตำนาน
เน้นเป็นตำนาน
เน้นเป็นตำนาน
โอเคครับ
ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานตลอดไป
ตอนนี้ตำแหน่งยังอยู่ที่น้องนานาอยู่นะฮะด้วยเวลาสิบเจ็ดวินาที
น้องนานาอยู่ อ่าเก่งมากเก่งมาก
นะครับผมอ่ะอีกหนึ่งตัวแทนของ
อ่ะคนต่อมา
ชาวบุรีรัมย์ครับ
ไข่ดาวไข่ดาว
น้องไข่ดาว
ไข่ดาวฮึบสามฮึบหุย
อย่าให้เสียชื่อที่เมื่อเช้าพี่อุตส่าห์กินเข้าไป เกี่ยวไหมเนี่ย
ไข่ดาวสู้ไม่สู้
โอเค
ไม่เอาไม่สู้เลยลูก
พร้อมไหมครับน้องไข่ดาว
พร้อมนะไข่ดาวนะ
เป็นเป็นกำลังใจให้ครับ มา
อุ้ย
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มครับ
ฮะ โอ้โห มาแล้วมาแล้วแรงต้นแรงต้นอย่างยาวไปแล้วและโอ้โหดูสายตาของการสู้กรรมการสายตาของการสู้แสงสู้ทุกอย่างยกเว้นตอนนี้
โอ้ เรียบร้อยครับสุดยอดกับผลงานสี่วินาทีฮะพอจะน้อยไป
ล็อกแรกอะนะตอนล็อกแรกอะ
ไม่เป็นไร
กี่วิกี่วินะคะ กี่วิ
น่าจะประมาณ
สิบสี่วินาท
อ๋อสิบสี่วินาที
ี
นี่ดีกว่า
เอาละ น้องเบล
อย่างที่พี่บอกไปว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนสุดท้ายถือว่าได้เปรียบ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราได้เห็นหมดแล้วว่ามีใครประมาณไหนบ้างแล้วเราจะกระโดดข้ามทุกคนไป
เห็นหมดแล้ว อ่า
พร้อมไหมฮะ
บิวตอนนี้มากสุดสิบเจ็ดวิ
อ่ะ
น้องบิวเอากี่วิพูดมา
อ่ะ
พูดมา อะไรนะลูก
วิดีโอ
วิ
วิเดียวโอ้โห
ที่เมื่อกี้หนูกระซิบบอกพี่อะหนูบอกว่าอะไรนะบอกพี่มาสู่ซิ
ไม่ไม่ไม่แล้วค่ะหนูเขิน
หนูเกิด
อ๋อเขิน
หนูเกิดหนูก็เหนื่อยแล้วค่ะพี่ยุ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนพลังความเขินให้เป็นแบบเอาออกมาเลย
อ่ะ
นะ
เนี่ยพี่มาส่งกำลังใจให้
อ่ะเป็นกำลังใจให้
อ่ะมาสู่ให้สัญญาณนะครับผมน้องบิวฮึบนะลูกฮึบฮึบ
พร้อมไหมครับ หนึ่งสอง เริ่มครับ
โอ้โหมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอาการเขินมาแล้วมาแล้วและตอนนี้เอาแล้วไปอีกอย่างยาวไปอีกเอาเยอะเฮ้ยโยเฮ้บิวเฮ้โย what's up โยโยยังยาวโยเฮลโลเฮ้มีจังหวะเอ๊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 ะโอ้โอ้
โอ้โหขอเสียงตบมือด้วยครับขอเสียงตบมือด้วยฮะ
เป็นไงคะเป็นไงคะปันสุ
สุดยอดไปไปแข่งว่ายน้ำดีกว่า
อาจจะมีเฉียดนะได้ไหม
อ่ะเอารอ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 
อาจจะมีเฉียด
อยากทราบผลคะแนนที่แท้จริงครับ โอ้สิบแปดจุดเก้าเก้าด้วย เฉือนชนะไปหนึ่งคะแนนโอ้
เฉียดนิดเดียวเองอ่ะ มาชนะตอนไหนรู้ไหมตอนเออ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 
ตอนไหน แบบว่ากระดึบกระดึบได้ทีละนิดทีละนิดแต่ว่าก็ได้
ใช่นะถือว่าได้เนาะอ่ะเท่ากับผู้ชนะของเรานะคะอุ้ยคนที่เขินที่สุดเลยอ่ะ
นะครับ เธอก็ได้ คนไหน
เขินที่สุดเลยขอเสียงปรบมือกับน้องบิว
ยินดีด้วย นะครับน้องดิวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาสู่เป็นคนมอบของรางวัลนะคะรางวัล
เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีของรางวัลจากซาบีน่าด้วยนะครับ
ใช่ใช่ อ่ะผู้ชนะเลิศก่อน
อ่า
นี่ครับมาสู่ครับน้องบิวค่ะเดี๋ยวน้องบิวเดินด้านหน้าลูกจ้า
โอเคครับ นี่นะครับโอ้น่ารัก
เฮ โยโยอะใครสนุกกันบ้างปรบมือหน่อยเร็ว
ขอบคุณนะครับเก่งมากเลยน้องดิวครับเก่งมากเลยแต่คนคนที่แพ้เนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะฮะนี่ชุดลำโพง
ไหนบอกเขิน ให้ใช่ไหม
ไฟ เลือกได้เลยอันไหนเอาไม่ได้เหรอ ไม่ได้ อ่าโอเคครับอันนี้รางวัลของผู้แพ้ว่าน่ารักเหมือนกันนี่ห่อเป็นกล่องมาด้วยกลับไปเปิด่เองที่บ้านว่าคืออะไร
ใช่ ใช อ้า
แล้วอย่าลืมที่สำคัญ
ว
ถ้าไม่เปิดแล้วโพสต์ลงโซเชียลด้วยได้ไหมแล้วแท็กซาบีน่าให้หน่อยว่าแบบว่า เราได้รางวัลจากซาบีน่ามาวันนี้
โอเคไหม
จริงเหรออ่ะเดี๋ยวเซ็นให้แต่สัญญาก่อนว่าไปถึงต้องโพสต์สัญญาก่อนโอเคปะน่ารักมากดิวดิวดิวไหมดิวไหม
อุ้ย คนอะไรหล่อด้วยใจดีด้วย
ดิว ดิวดิวกันก่อน
อะดิวไหมดิวไหมนิ้วก้อยลูกนิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอ่า
อ่าดิวกันอ่าโอเคถือว่าสัญญานะได้รางวัลไปแล้วทุกคนต้องโพสต์
อะดิวอะดิวเลยดิวอะดิว
โอ้โห โอเคครับส่งมอบครับส่งมอบ
อะยินดีด้วยนะคะทุกคนเลยที่มาเวทีน่ารักมากเก่งมาก
ครับ
เดี๋ยวให้ส่งส่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวขยับขึ้นหน้าทุกคนแล้วก็ถ่ายภาพรวมนะมาสู่ส่งได้เลยครับส่งได้เลยครับยินดีด้วยนะคะ
อยากรู้แล้วว่าข้างในคืออะไรอ่ะนี่จริงๆนะเนี่ยอยากรู้เหมือนกัน
จ๋า อยากรู้เหรอ ข้างในสวยมากไปให้
จริงเหรออยากได้อ่ะ
เราได้ใช้ทุกวันได้ใช้ทุกวันแน่นอน เพราะว่าด้านในคือตะขอซาบีน่าไม่ใช่
<laughs>
ได้ใส่ทุกวันอยู่แล้ว ข้างในจะเป็นแมสสวยๆของซาบีน่าค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ่า ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อนนะพวกเรานะ ครบแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่ะพี่ขอถ่ายรูปรวมหน่อยัขยับไปตรงจุดที่เป็นกากบาทค่ะเดี๋ยวให้มาสู่ใจตรงกลางก็ได้ครับให้มาสู่ตรงกลางนะ
คร บ หมายถึงว่าให้ผมถ่ายน้องๆเขาใช่ไหมฮะ
อ้าว
ยืนยืนยืนเรียงครับเรียงเรียง
โอ้ยตากล้องอะไรจะหน้าตาดีขนาดนี้อ่ะ
อ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ใช่ถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
ถ่ายถ่ายด้วยกันใช่ไหม ถ่ายด้วยกันโอเค
อ่ะพวกเรา